มีผลสำรวจจากนิด้าโพลสำรวจพี่น้องประชาชนคนไทยต่อกรณีการแก้ปัญหาข้อพิพาทชายแดนครับพี่น้อง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอใจและเชื่อมั่นในการทำหน้าที่ของพี่น้องทหารหาญครับพี่น้องครับ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่พอใจการทำหน้าที่ในเรื่องนี้ของคณะรัฐบาลครับพี่น้องครับ อีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศคือพี่น้องไม่พอใจกำลังจะบอกให้เห็นว่าวันนี้พี่น้องประชาชนที่ไม่ใช่แค่พวกเราที่ไม่ใช่แค่พี่น้องที่อยู่ที่เวทีสะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ทุกคนกำลังเห็นถึงปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาที่กำลังบอกว่ารัฐบาลและกระทรวงต่างประเทศดำเนินการแก้ไขปัญหาแบบไม่มีประสิทธิภาพยังไงครับพี่น้องครับแต่พี่น้องไว้ใจทหารพี่น้องไว้ใจคนที่ทำหน้าที่ปกป้องชายแดนว่าจะทำหน้าที่ปกป้องอย่างสุดกำลังความสามารถเมื่อวานก็ได้ข่าวว่าทหารเขมรหันกระบอกปืนมาทางฝั่งไทยก็มีข่าวจากทหารไทยเช่นเดียวกันว่าถ้าเขมรหันมาได้เราก็พร้อมจะหันไปหาเขมรเหมือนกันเราไม่ขี้โกงใช่ไหมครับพี่น้องหันมาก็หันกลับเล็งพนมเปญไปได้หรือเขมรกัมพูชาจะเล็งมาทางไหนเราก็เล็งกลับไปทางนั้นคือผมกำลังคิดว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรพูดเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานั้นที่บอกว่ารัฐบาลเคลียร์ปัญหากันหมดแล้วหรือแม้แต่ที่นายอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่บังอาจใช้คำว่าปัญหาเขมรปัญหากัมพูชาให้คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องให้สัมภาษณ์หรือพูดในเรื่องนี้ที่ผมใช้คำว่าบังอาจผมคิดว่าพี่น้องประชาชนทุกคนก็เกี่ยวข้องกับประเทศนี้เกี่ยวข้องกับปัญหาข้อพิพาทไทยกัมพูชาใช่ไหมครับพี่น้องแล้วมึงบังอาจได้ยังไงที่จะสั่งห้ามคนนู้นคนนี้ให้ความเห็นแสดงความเห็นหรือแสดงความห่วงห่วงใยต่อชาติบ้านเมืองนายอ้วนภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมทำหน้าที่ปกป้องชายแดนปกป้องอธิปไตยโดยที่ประชาชน รู้สึกว่าทำหน้าที่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังถ้ายังวันนี้มึงบังอาจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ยังไงลาออกไปได้แล้วครับนี่วันนี้ฮุนเซนก็ท้าทายอีกวันนี้วันที่สิบห้ามิถุนายนฮุนเซนท้าทายบอกว่าถ้าไทยยังดึงดันไทยยังไม่ยอมต่อเรื่องต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นจะเอาแรงงานประเทศกัมพูชาที่อยู่ในไทย เจ็ดหมื่น กว่าคนตามตัวเลขที่เขาได้รับกับประเทศกัมพูชาให้หมดเลยพี่น้องโดยบอกว่าจะเตรียมรถสำหรับขนแรงงานไทยตามชายแดนต่างๆสี่ร้อยกว่าคันผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจะกลับจริงไม่กลับจริงนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนหรือสมเด็จฮุนเซนนั้นกำลังท้าทายรัฐบาลไทยท้าทายคนไทยว่ามึงไม่แน่กว่ากูใช่ไม่ใช่พี่น้องครับ